เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ แบบว่ากลางดึกจู่ๆก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมันผิดปกติไปหมดเลย จะขยับตัวก็ไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว เหมือนร่างกายเป็นหินไปแล้ว แล้วที่แย่กว่านั้นคือความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในห้องคนเดียว มีบางอย่างยืนอยู่ที่ปลายเตียง แค่คิดก็น่ากลัวแล้วนะคะ ปรากฏการณ์ที่คนไทยเราเรียกว่าผีอำนี่แหละค่ะ คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ร่วมของมนุษย์ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับคนทั่วทุกมุมโลก ทุกวัฒนธรรมเลย วันนี้เราจะมาดูกันว่าเบื้องหลังความน่ากลัวที่เหมือนเรื่องเหนือธรรมชาตินี้ จริง ๆ แล้วมันคือความผิดพลาดทางเทคนิคของสมองที่น่าทึ่งมากๆ เหมือนเราได้แอบดูการทำงานของสมองในจังหวะที่มันเกิดบั๊กขึ้นมาพอดี
อ๋อ คือเราจะมาแกะรอยกันว่ากลไกมันคืออะไร ทำไมถึงเห็นภาพหลอน และที่สำคัญที่สุด ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราจริง ๆ จะแฮกระบบร่างกายตัวเองให้ตื่นขึ้นมาได้ยังไง
ใช่เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดเลยนะคะ ปกติเวลานอนเราก็ฝันนู่นฝันนี่ ฝันว่าวิ่ง ฝันว่าต่อสู้ ซึ่งก็ดีแล้วที่ร่างกายเราไม่ได้ลุกขึ้นมาทำตามฝันจริง ๆ แสดงว่ามันต้องมีระบบป้องกันอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ ระบบที่ว่านี่มันคืออะไร แล้วมันไปผิดพลาดตอนไหนจนกลายเป็นผีอำได้ล่ะคะ
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับ คือร่างกายเราเนี่ยฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะเลย ในระหว่างที่เราหลับ โดยเฉพาะช่วงที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม sleep
ช่วงที่ตาเรากรอกไปมาเร็วๆตอนฝันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช่วงนั้นนะครับ เป็นช่วงที่เราฝันเป็นเรื่องเป็นราว สมองจะทำงานหนักมาก แทบไม่ต่างจากตอนตื่นเลย มันจะออกคำสั่งสารพัด วิ่งสิ กระโดด บินเลย แต่ร่างกายเรามีสิ่งที่เรียกว่าสวิตช์นิรภัยอัจฉริยะอยู่ครับ
สวิชนิรภัย
ครับ ส่วนที่เรียกว่าก้านสมองหรือ brain stem จะหลั่งสารสื่อประสาทสำคัญออกมาสองตัว มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นยาสลบตามธรรมชาติ สั่งให้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเป็นอัมพาตชั่วคราว หรือที่เรียกว่า อาร์ อี เอ็ม atonia
อัมพาตชั่วคราว ฟังดูน่ากลัวนิดๆนะคะ แต่มันคือระบบรักษาความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้เราทำอันตรายตัวเองหรือคนข้างๆ ตอนฝัน
อ๋อ คือล็อกร่างกายเราไว้นิ่ง ๆ บนเตียง
ถูกต้องครับ จะมีแค่กล้ามเนื้อที่จำเป็นจริง ๆ ที่ยังทำงานอยู่ เช่น กล้ามเนื้อตา กล้ามเนื้อที่ใช้หายใจ แล้วก็หัวใจ แต่ทีนี้จุดที่เกิดผีอำหรือ sleep paralysis ขึ้น มันคือเรื่องของจังหวะที่ผิดพลาดครับ
จังหวะที่ผิดพลาด
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติเวลาเราตื่นนอนเนี่ย สมองจะส่งสัญญาณสองอย่างพร้อมกัน คือเปิดสวิตช์จิตสำนึก กับปลดล็อกร่างกาย
อ่าฮะ
แต่ในบางครั้งสัญญาณแรกมันดันมาถึงก่อน
อ๋อ เหมือนกับว่าโปรแกรมให้เรารู้สึกตัวมันรันขึ้นมาก่อน แต่โปรแกรมปลดล็อกร่างกายยังโหลดไม่เสร็จ เราเลยรู้สึกตัวเต็มที่แต่ยังติดแหงกอยู่ในร่างกายที่ยังขยับไม่ได้
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเป๊ะเลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย จิตตื่นเต็มร้อย แต่ร่างกายยังหลับอยู่ ความรู้สึกสยองขวัญทั้งหมดมันก็เริ่มมาจากตรงนี้แหละครับ
คือการที่เราตระหนักรู้ทุกอย่างรอบตัว แต่ควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันเป็นสภาวะที่เปราะบางและน่าตื่นตระหนกที่สุดสำหรับสัญชาตญาณมนุษย์เลย
นั่นสิคะ แค่คิดว่าขยับตัวไม่ได้ก็แย่แล้ว แต่ที่มันยกระดับความน่ากลัวไปอีกขั้น คือมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิคะ มันมาเป็นแพ็กเกจเลย ทั้งความรู้สึกเหมือนโดนทับ ทั้งเห็นเงาดำๆ เอ๊ะ เรื่องพวกนี้มันมาจากไหนคะ สมองเราสร้างมันขึ้นมาเองเหรอ
ใช่ครับ และมันคือการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบ ในทางที่น่ากลัวนะ ของสมองสามส่วน ที่ร่วมกันสร้างหนังสยองขวัญส่วนตัวให้เราเลย ปัจจัยแรกสุดเลยคือ สมองส่วนอารมณ์และความกลัวทำงาน overdrive
อืม
ส่วนนี้มีชื่อว่าอะมิกดาลาครับ เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการความกลัวของเรา
อ๋อ ตัวนี้เองที่ทำให้เราใจสั่นเหงื่อแตกเวลาดูหนังผีใช่ไหมคะ
ตัวเดียวกันเลยครับ ปกติในช่วง อาร์ อี เอ็ม sleep เนี่ยอะมิกดาลาจะทำงานค่อนข้างหนักอยู่แล้ว ทีนี้พอจิตสำนึกเราตื่นขึ้นมาในสภาพที่ขยับตัวไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ สัญชาตญาณดิบที่สุดของมนุษย์คือ ฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย จะถูกปลุกขึ้นมาทันที
แล้วอะมิกดาลาก็จะ
เข้าสู่ภาวะตื่นตระหนกขั้นสุดเลยครับ แล้วมันจะทำสิ่งที่น่าทึ่งมากคือ มันจะไปขุดเอาไฟล์ข้อมูลความกลัวที่ฝังลึกที่สุดในจิตใต้สำนึกของเราออกมา แล้วฉายภาพนั้นซ้อนทับกับภาพห้องนอนจริง ๆ ที่เราเห็นอยู่
เหมือนเทคโนโลยี เอ อาร์ เลยนะคะ
คล้ายๆกันเลยครับ แต่เปลี่ยนจากโปเกมอนเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเราแทน
โห สมองเราสร้างฟิลเตอร์สยองขวัญให้ตัวเองแบบเรียลไทม์เลยเหรอเนี่ย แล้วไอ้ความรู้สึกคลาสสิกที่ว่าเหมือนมีอะไรมาทับที่หน้าอกเหรอคะ อันนี้คนเจอเยอะมากเลย
ประเด็นนี้คือปัจจัยที่ สอง ครับ เรื่องของความขัดแย้งของการหายใจ
การหายใจ
ครับ คือขณะที่เราหลับลึกในโหมดอัมพาตเนี่ย กล้ามเนื้อที่ใช้หายใจจะทำงานแบบอัตโนมัติ หายใจตื้นๆ เบาๆ ไปเรื่อยๆ แต่พอจิตสำนึกเราตื่นขึ้นมาปุ๊บ สัญชาตญาณแรกเลยคือการพยายามจะสูดหายใจเข้าลึก
อ๋อ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์
ๆ ใช่ครับ
แต่
แต่
มันทำไม่ได้
เพราะกล้ามเนื้อหน้าอกยังถูกล็อกอยู่
อ๋อ เริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ มันเลยรู้สึกอึดอัดเหมือนโดนกดทับอยู่
ถูกต้องครับ มันเกิดภาวะที่จิตสำนึกสั่งอย่างหนึ่ง แต่ร่างกายทำอีกอย่าง ผลก็คือความรู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่เข้า สมองเราซึ่งเป็นนักเล่าเรื่องตัวยง ก็เลยสร้างคำอธิบายที่ง่ายที่สุดขึ้นมาว่า
ที่อึดอัดขนาดเนี้ยต้องมีอะไรมานั่งทับอกเราอยู่แน่
ใช่เลยครับ แล้วมันก็สร้างภาพของผีหรือปีศาจขึ้นมา เพื่อทำให้ความรู้สึกนั้นมันสมเหตุสมผล
เป็นการที่สมองแก๊สไลท์ตัวเองที่น่าทึ่งมาก เหมือนมันบอกว่าเธอไม่ได้หายใจไม่ออกเพราะระบบรวนนะ แต่เพราะมีผีนั่งทับอยู่ต่างหาก และปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ ที่ทำให้เรื่องมันสมจริงขึ้นไปอีก
ปัจจัยสุดท้ายคือ สัญชาตญาณระวังภัยขั้นสูงสุด หรือ hypervigilance ครับ ในสภาวะที่เราเปราะบาง ป้องกันตัวเองไม่ได้ สมองจะปรับโหมดตัวเองให้ไวต่อสิ่งกระตุ้นรอบตัวเป็นพิเศษเลย
ไวต่อทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ เสียงที่ปกติเราไม่เคยสังเกต แสงเงาที่ปกติเรามองข้าม จะถูกขยายความสำคัญขึ้นมาหมด ผลก็คือ สมองจะเริ่มตีความสิ่งปกติธรรมดาในห้อง ให้กลายเป็นภัยคุกคาม
อย่างเช่น
เงาของกองเสื้อผ้าที่พาดอยู่บนเก้าอี้ ก็อาจจะกลายเป็นเงาของคนร่างสูงใหญ่ ยืนจ้องเราอยู่ที่ปลายเตียง
โห
ใช่ครับ หรือเสียงแอร์ทำงานเบาๆ ก็อาจจะถูกตีความเป็นเสียงลมหายใจของใครบางคน เสียงกิ่งไม้เสียดสีกันนอกหน้าต่าง ก็กลายเป็นเสียงฝีเท้าที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห
สมองพยายามจะเตือนภัยเราสุดชีวิต แต่ร่างกายมันหนีไม่ได้ วงจรของความกลัว ความตื่นตระหนก และภาพหลอนจึงยิ่งหมุนวนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ คืออาการทางกายภาพอย่างการขยับตัวไม่ได้ หรือรู้สึกอึดอัดเนี่ย มันเป็นเรื่องสากลเหมือนกันทั่วโลก แต่จากข้อมูลที่ได้มา หน้าตาของผี หรือตัวละครที่คนเห็นตอนนั้น กลับแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและความเชื่อของแต่ละคนอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ และนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตอกย้ำว่าประสบการณ์นี้มันมาจากเครื่องในสมองของเราเอง มันแสดงให้เห็นว่าอะมิกดาลาของเราไปดึงเอาคลังข้อมูลความกลัวส่วนบุคคล ที่ถูกหล่อหลอมโดยวัฒนธรรมมาใช้สร้างภาพหลอน
อย่างในบ้านเราเวลาคนเจอผีอำก็มักจะเล่าว่าเห็นเป็นผีนางรำ ผีเปรต หรือวิญญาณคนแก่ในชุดโบราณ
ซึ่งเป็นภาพจำของผีไทยที่เราเติบโตมากับเรื่องเล่าหรือหนังนั่นแหละครับ
ขณะที่ในยุโรปยุคกลาง ไม่มีใครเคยเล่าว่าเห็นผีนางรำเลย แต่ภาพที่คนเห็นกลับเป็นแม่มดแก่ๆ หน้าตาน่าเกลียด ที่เขาเรียกว่า Old Hag
อืม ที่มานั่งคร่อมบนอกแล้วสูบเอาลมหายใจไป หรือบางทีก็เป็นปีศาจที่มาในเรื่องเพศ อย่าง incubus หรือ succubus ซึ่งมันก็สะท้อนความกลัวเรื่องบาปทางศาสนาในยุคนั้น
แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ พอเวลาเปลี่ยนหน้าตาของความกลัวก็เปลี่ยนตามไปด้วย
ใช่ครับ ในอเมริกายุคปัจจุบัน ตั้งแต่ช่วงยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เป็นต้นมา มีรายงานจำนวนมากที่เปลี่ยนจากการเห็นปีศาจมาเป็นการถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว
Alien Abduction เหรอคะ
ใช่ครับ อาการเหมือนกันเป๊ะเลยนะ คือตื่นมาขยับตัวไม่ได้ รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้อง เห็นร่างสูงๆผอมๆ แต่สมองตีความมันในบริบทใหม่ กลายเป็นความกลัวเทคโนโลยีนอกโลกแทน
แสดงว่าแก่นแท้ของมันคือสมองที่กำลัง panic แล้วมันก็แค่คว้าเอาไฟล์ภาพที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่มันจะหาได้ในโฟลเดอร์ของวัฒนธรรมนั้นๆ มาใช้ประกอบเรื่องราวให้ตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ มันคือหลักฐานชั้นดีที่บอกว่าสมองเราคือผู้กำกับหนังสยองขวัญเรื่องนี้
โอเคค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้เราเข้าใจกลไกทางวิทยาศาสตร์เบื้องหลังมันได้ชัดเจนขึ้นมาก แต่ความเข้าใจก็เรื่องหนึ่ง การเผชิญหน้ากับมันจริง ๆ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราเกิดแจ็คพอตตื่นมาเจอภาวะนี้เข้าจริง ๆ คงไม่มีใครมานั่งวิเคราะห์การทำงานของอะมิกดาลาตัวเองแน่ๆ คำถามสำคัญคือ เราจะเอาตัวรอดจากมันได้ยังไงคะ มีสูตรโกงหรือวิธีรับมือตามหลักวิทยาศาสตร์ไหมคะ
มีครับ และเป็นวิธีที่ใช้ได้ผลจริง เพราะมันคือการเข้าไปแก้ที่ต้นตอของวงจรความกลัวโดยตรง ข้อแรกและอาจจะสำคัญที่สุด แต่ก็ขัดกับสัญชาตญาณที่สุดคือ อย่าฝืนสู้
นั่นไงคะ ขัดกับสัญชาตญาณจริง ๆ เพราะพอขยับไม่ได้ สิ่งแรกที่คนจะทำก็คือพยายามดิ้นให้หลุดสุดชีวิต
และนั่นคือสิ่งที่ทำให้อาการแย่ลงครับ เพราะยิ่งเราพยายามดิ้นรน ร่างกายจะยิ่งหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา อะมิกดาลาจะยิ่งตื่นตระหนกหนักขึ้นไปอีก แล้วมันก็จะตอบสนองด้วยการสร้างภาพหลอนที่น่ากลัวและชัดเจนขึ้นไปอีก
เหมือนเรายิ่งเติมเชื้อไฟให้กองไฟแห่งความกลัว
ใช่ครับ สิ่งแรกที่ควรทำคือ ตั้งสติให้ได้ หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองในใจว่า โอเค นี่คือ sleep paralysis มันเป็นแค่บั๊กของสมอง ไม่ใช่เรื่องจริง เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีมันก็จะหายไปเอง
การยอมรับสถานการณ์จะช่วยตัดวงจรความตื่นตระหนกได้
ได้มหาศาลเลยครับ พอเราสงบลงได้แล้ว
สเต็ปต่อไปต้องทำอะไรคะ
สเต็ปที่ สอง คือ จดจ่อกับส่วนที่เล็กที่สุด แทนที่จะพยายามยกแขนยกขา ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ให้เราเลิกสนใจมันไปเลย แล้วหันมาใช้สมาธิทั้งหมด ไปที่การพยายามขยับส่วนที่เล็กที่สุด เช่น พยายามกระดิกนิ้วโป้งเท้า หรือขยับปลายนิ้วมือช้า
แค่กระดิกนิ้วเนี่ยนะคะ มันจะช่วยได้ยังไง
ๆ มันช่วยได้มากเลยครับ เพราะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ เหล่านี้มักจะเป็นส่วนแรก ๆ ที่หลุดออกจากสภาวะอัมพาตได้ง่ายที่สุด พอเราขยับส่วนใดส่วนหนึ่งได้สำเร็จแม้จะเล็กน้อย มันจะเป็นการส่งสัญญาณประสาทกลับไปบอกสมองว่า เฮ้ย จิตสำนึกตื่นแล้วนะ ถึงเวลาปลุกร่างกายส่วนที่เหลือได้แล้ว
อ๋อ เหมือนไปสตาร์ทเครื่องยนต์เล็ก ๆ เพื่อปลุกเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่า
ใช่เลยครับ เป็นเทคนิคที่ฉลาดมาก
และเทคนิคที่ สาม ล่ะคะ
เทคนิคที่ สาม คือใช้ดวงตาให้เป็นประโยชน์ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า กล้ามเนื้อตาเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่เคยถูกล็อก
อ๋อ ใช่ค่ะ อาร์ อี เอ็ม Rapid Eye Movement
ครับ ในเมื่อมันเป็นส่วนเดียวที่เราควบคุมได้เต็มที่ ก็ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ การกรอกตาไปมาเร็วๆ ซ้ายขวาบนล่าง หรือพยายามยักคิ้วแรงๆ ซ้ำๆ จะเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากไปกระตุ้นสมองว่า จิตสำนึกของเราตื่นเต็มที่แล้ว และถึงเวลาที่ต้องปลดล็อกร่างกายแล้วจริง
เป็นการใช้ส่วนที่ยังทำงานได้อยู่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนั่นเอง แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ ถ้าทำทั้ง สาม อย่างแล้วยังไม่หลุด
ๆ ข้อสุดท้ายคือการกลับมาที่พื้นฐานที่สุดครับ การควบคุมลมหายใจ อย่างที่อธิบายไปว่าความรู้สึกอึดอัดทั้งหมดเกิดจากการพยายามหายใจลึกๆ แต่ทำไม่ได้ ดังนั้นแทนที่จะฝืนให้เราเปลี่ยนมาพยายามควบคุมลมหายใจเข้าออกช้าๆ อย่างมีสติ
หายใจเข้านับ หนึ่งถึงสี่ แล้วหายใจออกช้า
ใช่ครับ การทำแบบนี้จะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ และลดความตื่นตระหนกโดยรวม เมื่อร่างกายและจิตใจสงบลง ภาพหลอนที่เกิดจากความกลัวก็จะค่อยๆ จางและสลายไปเองครับ
ๆ สุดยอดเลยค่ะ สรุป สี่ ข้อนะคะ คือ หนึ่ง. อย่าฝืนสู้แต่ให้ตั้งสติยอมรับ สอง. พยายามขยับส่วนเล็กๆ อย่างนิ้วมือนิ้วเท้า สาม. กรอกตาหรือยักคิ้วแรงๆ และ สี่. ควบคุมลมหายใจให้ช้าลง เป็นชุดเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่น่าจะช่วยให้เราเปลี่ยนจากเหยื่อ มาเป็นคนที่เข้าใจและหาทางออกจากมันได้
ใช่ครับ มันคือการดึงอำนาจควบคุมกลับมาที่เรา แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวควบคุมเราไป
ใจในความซับซ้อนของสมองมนุษย์ ที่แท้ผีอำก็คือช่วงเวลากลิชสั้น ๆ ที่โลกของความฝันและความจริง เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค แล้วดันมาซ้อนทับกัน เหมือนเราแค่บังเอิญตื่นมาแล้วติดอยู่ในหน้าจอรอโหลด ของร่างกายตัวเองชั่วขณะเท่านั้นเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีครับ และมันย้ำเตือนเราว่าสมองของเรานั้นทั้งทรงพลัง และในบางครั้งก็เปราะบางได้อย่างน่าอัศจรรย์ แค่จังหวะการทำงานผิดพลาดไปเสี้ยววินาที ก็สร้างประสบการณ์ที่สมจริงจนทำให้มนุษย์หวาดกลัวมาได้นับพันปี
นั่นสิคะ และก่อนจะจากกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่มันผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยแหละค่ะ
น่าสนใจครับ ว่ามาเลยครับ
ในเมื่อเราได้เห็นแล้วว่า วัฒนธรรมและความเชื่อคือตัวกำหนดหน้าตาของผีที่เราเห็น คนยุคกลางกลัวแม่มด คนยุคอวกาศกลัวมนุษย์ต่างดาว เลยอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า ในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าที่ความกังวลหลักๆ ของสังคมอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเรื่อง เอ ไอ ที่ฉลาดเกินควบคุม หรือสภาวะโลกร้อน ผีอำของคนในยุคอนาคตจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรคะ